สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ แฮชแท็ก ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ ที่มาของข่าวลือว่ามีประจักษ์พยานเห็นชัยพลอุ้มน้องชมพู่ไป คือทะแนะหัวเหม่ง จากการไปนั่งแสมแพรม พามในเพจไอ้จุดจุดจุดผู้ที่อือครับ อาเหรอ เป็นลูกขุนพลอยพยัคฆ์ ทะแนะออกโรงยืนยันว่าหลักฐานแน่นพยานพรึบ เห็นยันอุ้มเด็กไป ทำไมทะแนะมันต้อง ทอแลเช่นนี้ ต้นเหตุมาจากข้อกฎหมายที่ทนายตั้มเคยติงไว้ ตั้งข้อหาพรากผู้เยาว์ ตามตัวบทจะต้อง มีคนเห็น กับตาว่าพรากไปจริงๆไม่งั้นข้อหานี้เป็นเท็จตกกระป๋องทันที ตั้งพราก ผู้เยาว์แต่ทุกคราที่ทางตำรวจแถลงจะเน้นเสมอว่าคดีนี้ยากเพราะไม่มีประจักษ์พยานอ้าว เฮ้ย หรือพรี่ตำรวจแกง เทโพเอง กินเองนักเลงพอวะนี่ พอเสียงลือว่าจะหลุดชั้นอัยการเพราะหลักฐานอ่อนปวกเปียก พอๆกับ หำแอดคม ที่ต้องระดมวิธีสร้างความเชื่อมั่นให้กองเชียร์ใจชื้น ด้วยการปล่อยข่าวลือว่ามีประจักษ์พยานเห็นการอุ้มเด็กพรากไปจะจะ ฮะ แรกก็ลือว่าน้องก๊วยเจ๋งเห็นอีฉันว่าฮะ นี่สาหัสแล้วนะ แต่ฮะหลังนี่น่ะสาหัสกว่าไปลือว่าน้องสะดุ้งให้ปากคำเมื่อครั้งเข้ากรุงเทพ ไปเข้าเครื่องจับโกหก กันว่า เห็นคนอุ้มน้องชมพู่ไปฮะ นี่บอกเลยบรรลัยจักร เพราะอะไรนะเหรอเพราะ มันจะทำให้ ปากคำของสดิ้ง ไม่น่าเชื่อถือขึ้นมาทันทีเพราะเด็กยืนยันในตอนต้นมาตลอดว่า ไม่เห็นอะไรแล้วจู่ๆจะมาเห็น ก็เท่ากับต้นๆโกหกละสิประกอบกับการหลอกเรื่องนอนหลับ มาครั้งหนึ่งแล้วแต่การหลอกครั้งนั้น มีเหตุให้เข้าใจได้ว่ากลัวความผิดกลัวโดนดุกลัวโดน คนด่าว่าติดโซเชียลจนลืมดูน้อง โกหกครั้งแรกพอให้อภัยแต่ถ้าโกหกอีกทีน่ะ คงไม่มีใครให้อภัยมันจะทำให้สดิ้งกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะ แล้วรูปคดีเสีย ดังนั้นอีชั้นฟันธงว่าเรื่องสดิ้งให้การว่าเห็นคนอุ้มนั้นเป็นการลับลวงพราง ให้สอดคล้อง กับข้อหาที่ถูกตั้งมาแบบแก้ผ้าเอาหน้ารอดเท่านั้น บุรัน บาราณสี ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ผ่านการฝากขัง มาสามผลัดแล้วสำหรับชัยพล ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีการเรียกตัวชัยพล นำส่งอัยการสักทีกลัวใจเจ้าหน้าที่จริงๆกลัวว่าจะทำให้ชัยพลหลุดฝากขังและอายเขาตายเลยคำว่าหลุดฝากขังคือพอตกเป็นผู้ต้องหาแล้วทางเจ้าพนักงานมีอำนาจ นำผู้ต้องหาฝากขังได้เจ็ดผลัด ผลัดละสิบสองวัน ภายในเวลาฝากขังจะต้องให้อัยการสั่งฟ้องต่อศาล ถ้าสั่งฟ้องต่อศาลไม่ทันก็เท่ากับหมดอำนาจในการกักตัวผู้ต้องหาเรียกว่าหลุดฝากขังแต่ทั้งนี้ถ้าอัยการตรวจสำนวนเสร็จเมื่อไหร่ก็สามารถสั่งฟ้องใหม่ได้ ทั้งนี้ไม่ได้แปลว่าหลุดฝากขังหมายถึงคดีสิ้นสุดนะครับ ถือว่าชัยพลนี่โชคดีที่ได้ทนายเก่งสามารถยื่นเรื่องประกันตัวต่อศาลได้สำเร็จไม่งั้น ตาชัยพลได้นอนตบยุงเล่นในเรือนจำ ครบ แปดสิบสี่ วันแน่นอนซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ถ้าหลุดฝากขังได้เงินประกันตัวคืนหรือเปล่า ถัดมาก็บอกว่า เมื่อสิ้นสุดสัญญาการฝากขังสามารถยื่นเรื่องขอเงินคืนได้ครับถัดมานะครับบอกว่าเจริญพรคาดว่าคงดันทุรังส่งฟ้องก่อนแน่ๆใช่ไหมหนอถัดมานะครับบอกว่าเสียหน้าได้ที่ไหนล่ะครับถัดมานะครับบอกว่ามีหลักฐานแน่นหนา ซินโคตรอนจนสามารถออกหมายจับได้ควรส่งให้อัยการสั่งฟ้องตั้งแต่ฝากขัง ผลัดแรกแล้วถัดมานะครับบอกว่า ทนายที่เต็มที่กับงานลูกความก็จะได้รับสิ่งดีๆ ลูกความผิดถูกผมไม่รู้แต่อยากให้มีทนายแบบนี้มากๆในบ้านเมืองเราถัดมานะครับบอกว่า เป็นกำลังใจให้ลุงพล และทีมทนายขอให้หลุดการฝากขังค่ะถัดมานะครับบอกว่าหลุดคดีเลยดีกว่าครับถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะขอภาวนาให้ลุงพลหลุดทุกคดีค่ะถัดมานะครับบอกว่าการหลุดการฝากขังบางครั้งตำรวจอาจจะมีอะไรที่มันจะทำให้เราตกใจรอบสองก็เป็นได้นะครับผมไม่เชื่อใจของตำรวจมากเท่าไหร่แต่พอเจอทนายมือหนึ่งระดับประเทศจนตำรวจไทยไปไม่เป็นเหมือนกันครับพี่น้องถัดมานะครับบอกว่า ไม่ค่อยได้เม้นค่ะแต่ดูแล้วทนายเก่งที่สุดในโลกเลยค่ะรู้สึกค่ะถัดมานะครับบอกว่า ทีมงานทนายนั้นสุดยอดค่ะ จากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ การสู้คดีเพื่อคนที่เป็นรองมันไม่ง่ายเลยครับ ยิ่งบางครั้งลูกความเป็นคนมีชื่อเสียงหรือคดีได้รับความสนใจจากประชาชนแรงกดดันทั้งจากสังคมและข้อกฎหมายต่างๆเป็นสิ่งที่ลูกความและทนายต้องแบกรับ แต่สิ่งหนึ่งที่มีค่าและมีความหมายต่อชีวิตการเป็นทนายของผม คือการที่ลูกความได้รับความยุติธรรมจากคดี และสิ่งที่ผมมีให้ลูกความทุกคนคือผม จะไม่ทอดทิ้งคดี และ สู้ไปจนถึงปลายของอุโมงค์ ถ้าคิดจะร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันแล้ว ชนะก็ชนะไปด้วยกันเจ็บก็เจ็บไปด้วยกันครับ สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าส่งกำลังใจให้ทนายและทีมงานทุกท่านสู้ไปด้วยกันค่ะถัดมานะครับบอกว่า นึกถึงภาพทนายตั้มหมวดจรูนและป้าลาวัลย์ เหมือนกันเดะเลยค่ะภาพนี้ถัดมานะครับบอกว่าจะสู้ไปด้วยกันจากใจคนใต้ แหลงไหลให้เทือนชู่ชู่ถัดมานะครับบอกว่า รักและศรัทธาทนายตั้มเสมออ่านโพสต์นี้แอดคมน้ำตาซึมทนายตั้มไม่เคยเจอกันอายุน้อยกว่าแต่ทำไมคนอายุมากกว่ารักและศรัทธาได้อย่างมากมาย รักแล้วรักเลยตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกเส้นทางของทนายตั้มค่ะถัดมานะครับบอกว่า แต่ดีที่ฝั่งพี่ตั้มไม่ทิ้งลูกความแต่บางฝั่งน่ะหาแสงพอจวนตัวก็ทิ้งเขาครับ ค่อยดูฮ่าฮ่าฮ่าการมองคดีหรือสิ่งที่เกิดขึ้นคนมักจะมองแค่เปลือก ผล มันมองที่แก่นครับ เมื่อเปลือกถูกกระเทาะเนื้อแท้จะปรากฏครับถัดมานะครับบอกว่า พี่เคยพูดกับแฟนว่าทนายตั้มทำทุกอย่างให้ลูกความจริงๆ ให้อุ่นใจคลายกังวลปกป้องลูกความไม่ผิดและถูกรังแก ศรัทธาลูกผู้ชายคนนี้ที่สุดถัดมานะครับบอกว่าเห็นภาพนี้แล้วอบอุ่นเสมอสู้ๆค่ะ ทนายของประชาชน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ แฮชแท็ก วิเคราะห์ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ จุดพลุฉลองหมายจับชัยพลครบหนึ่งเดือน ดังระเบิดระเบ้อ กระหึ่มก้องไปแล้วเมื่อหลายวันก่อน พอสิ้นเสียง หมดแสงทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ภาวะเดิม เงียบเชียบ แทบไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ว่าสำนวนไปถึงไหน ใกล้สำเร็จหรือยัง และที่สำคัญ ผ่านฝากขัง มาหลายผลัดแล้ว ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีหมายเรียก นำตัวชัยพลส่งอัยการเลย ทั้งที่การร้องขอสอบเพิ่มของฝ่ายชัยพล โดยทนายษิทราได้สอบสำเร็จไปแล้ว สำนวนที่ทำมาเป็นปี น่าจะมีทุกอย่างครบถ้วน ยังไม่คลอดสักที อีชั้น ละกลัว มันจะตายทั้งกลมจริงๆ ฮ่าฮ่า อย่างไรเสียทางทีมตำรวจ ฝีมือเยี่ยม คงต้องเร่ง จ้ำกันเต็มฝีจักร เพราะฝากขังได้เจ็ดผลัด หากอาทิตย์หน้ายังไม่เรียก ชัยพลไปนำส่งอัยการ เกรงว่าเหลือเวลาให้อัยการดูสำนวนเพียงหนึ่งเดือนเศษ ท่าทางจะไม่ทัน เพราะที่ตำรวจยังทำมาเป็นปี จะเร่งให้อัยการตรวจสำนวนหนาเตอะ หลักฐานเพียบ พยานพรึบ ในเดือนเดียว คงจะยาก งานนี้อีชั้นว่า ครบเจ็ดผลัด แล้วน่าจะยังไม่เสร็จ หลุดฝากขังแน่นอน เอ้า เอาใจช่วยทางตำรวจ ให้สรุปสำนวนไวๆนะคะ หลุดฝากขัง ไปละขายหน้าแย่ เว้นแต่ว่าจะจงใจถ่วงให้อัยการเหลือเวลาน้อยๆ แล้วบีบให้อัยการสั่งฟ้องไปก่อน ค่อยตรวจสำนวนทีหลัง อย่านะ บดีหาทำเด้อค่ะ บุหลัน บาราณสี